สวัสดีครับ ผมนายบันดาลพาริศครูกศนตำบลคูคตอำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในรายวิชาการพัฒนาตนเอง ชุมชนสังคม รหัสวิชาสคสามหนึ่งศูนย์ศูนย์สามในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ก่อนที่เราจะมาทำการเรียนการสอน ครูก็มีคติเตือนใจนะครับ ครูขอฝากแล้วกันนะครับ ไม่สูงต้องเขย่ง ไม่เก่งต้องขยัน เจอปัญหาต้องฝ่าฟัน เจอความกดดันต้องกล้าชน ก็เราเราก็จะมาเริ่มในบทที่หนึ่งลำดับต่อไปครับผม
บทที่หนึ่ง การพัฒนาตนเอง ชุมชน สังคม ขอบข่ายเนื้อหา เรื่องที่หนึ่ง การพัฒนาตนเอง เรื่องที่สอง การพัฒนาชุมชน เรื่องที่สาม การพัฒนาสังคม เราจะมาเรียนรู้เรื่องที่หนึ่งนะครับ การพัฒนาตนเอง ความหมายของการพัฒนา การพัฒนาหมายถึงการทำให้ดีขึ้น ให้เจริญขึ้น เป็นการเพิ่มคุณค่าของสิ่งต่างๆนะครับ หนึ่งจุดสอง ความหมายของการพัฒนาตนเอง หมายถึง ความต้องการของบุคคลในการที่จะพัฒนาความรู้ความสามารถของตนจากที่เป็นอยู่ให้มีความรู้ความสามารถเพิ่มขึ้น การพัฒนาตนเอง แนวทางการพัฒนาตนเอง การพัฒนาจิตใจหมายถึง การพัฒนาสภาพของจิต ที่มีความรู้สึกที่ดีต่อกันและสิ่งแวดล้อม มองโลกในแง่ดี สอง การพัฒนาด้านร่างกายหมายถึง การพัฒนารูปร่าง หน้าตา กริยาท่าทาง การแสดงออก สาม พัฒนาด้านอารมณ์ หมายถึง การพัฒนาความสามารถในการควบคุมความรู้สึก นึกคิด และการแสดงออก สี่ การพัฒนาด้านสติปัญญา และความเฉลียวฉลาดทางอารมณ์ การพัฒนาตนเองในวิธีต่างๆ มีดังนี้ การลงมือฝึกปฏิบัติจริง การบรรยายในห้องเรียน การลงมือปฏิบัติงานจริง นอกเวลางานควบคู่กันไป การอบรมเพิ่มเติม การฝึกจำลองเหตุการณ์ การศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยตนเอง เรื่องที่สอง การพัฒนาชุมชน ชุมชนหมายถึงกลุ่มคนที่อาศัยอยู่ในอาณาเขตเดียวกัน มีความรู้สึกเป็นพวกเดียวกัน มีความศรัทธา ความเชื่อ เชื้อชาติ การงาน มีความสนใจ การพัฒนาชุมชนหมายถึง การทำให้ชุมชนมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น หรือเจริญขึ้น ทั้งในด้านการเมือง เศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม การพัฒนาชุมชน โดยเฉพาะองค์การสหประชาชาติยังได้กำหนดหลักการกำเนิดงานพัฒนาชุมชนไว้สิบประการคือ หนึ่ง ต้องสอดคล้องกับความต้องการที่แท้จริงของประชาชน สอง ต้องเป็นโครงการอเนกประสงค์ที่ช่วยแก้ไขปัญหาได้หลายด้าน สาม ต้องเปลี่ยนแปลงทัศนคติไปพร้อมๆกับการดำเนินงาน สี่ ต้องให้ประชาชนมีส่วนร่วมอย่างเต็มที่ ห้า ต้องแสวงหาและพัฒนาให้เกิดผู้นำในท้องถิ่น หก ต้องยอมรับในโอกาสสตรีและเยาวชนมีส่วนร่วมในโครงการ เจ็ด รัฐต้องเตรียมจัดบริการให้การสนับสนุน แปด ต้องวางแผนอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพทุกระดับ เก้า สนับสนุนให้องค์กรเอกชนอาสาสมัครต่างๆเข้ามามีส่วนร่วม และ สิบ ต้องมีการวางแผนให้เกิดความเจริญและชุมชน เรื่องที่สาม การพัฒนาสังคมนะครับ การพัฒนาสังคมหมายถึงกระบวนการเปลี่ยนแปลงที่ดีทั้งในด้านเศรษฐกิจ สังคม การเมือง การปกครอง และวัฒนธรรม เพื่อประชาชนจะได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ทั้งทางด้านที่อยู่ อาหาร เครื่องนุ่งห่ม สุขภาพ อนามัย การศึกษา การมีงานทำ มีรายได้เพียงพอในการครองชีพ แนวคิดในการพัฒนาชุมชนก็มีหลายด้านด้วยกันนะครับ เรื่องที่หนึ่ง กระบวนการ เรื่องที่สอง วิธีการ แนวคิดในการพัฒนาชุมชน เรื่องที่สาม กรรมวิธีการเปลี่ยนแปลง สี่ แผนการดำเนินงานนะครับ ตอนนี้ครูก็จะให้กิจกรรมท้ายบทให้นักศึกษาไปศึกษาเรียนรู้นะครับ เพิ่มเติม จบการนำเสนอ